บอลเชิญยิ้มขอโทษชาวเน็ตพร้อมเผยสาเหตุโพสต์จนทัวร์ลงฉ่ำ สืบเนื่องจากบอลเชิญยิ้มโดนดราม่าหนักหลังชาวเน็ตรายหนึ่งที่วิจารณ์เพลงไม่ตรงปกพร้อมฟาดกลับใครเป็นเพื่อนเขาฝากบอกด้วยนะครับว่าถ้าทำไม่ได้แบบเขาอย่าไปดูถูกใครถ้าไม่ชอบหรือไม่ถูกใจไม่ควรทำแบบนี้คุณจะอินกับเพลงแบบไหนไม่มีใครว่าแต่ไม่ควรผมกับบ๊อบบี้อยากสร้างงานมาเพื่อความสนุกและบันเทิงถ้าคิดจะแชร์ไปโพสต์เพื่อทำแบบนี้อย่าหาทำลบโพสต์เพื่อจุดๆเพลงไม่ตรงปกผมกับบ๊อบบี้แค่อยากทำเพลงและดนตรีเพื่อให้ทุกคนสนุกและบันเทิงเท่านั้นครับทำไมต้องเจอคนแบบนี้คุณก็เป็นนักดนตรีนะเพื่อแต่กลัวทัวร์ลงหนักกว่าเดิมล่าสุดหนุ่มบอลได้เคลื่อนไหวแล้วโดยโพสต์ เฟซบุ๊ก บอกว่าผมได้คุยกับน้องและปรับความเข้าใจน้องขอโทษและผมให้อภัยน้องครับที่โพสต์เพราะในที่น้องโพสต์มีการใช้คำที่ทำให้คนแต่งเพลงดูไม่ดีครับผมก็อยากปกป้องคนที่ทำงานเพลงให้กับผมตั้งใจขายความสนุกเท่านั้นครับไม่ได้มีเจตนาใดๆเลยครับผมลบโพสต์ให้น้องครับผมและขอโทษน้องเหมือนกันนะครับผมและบอกว่าผมบอลเชิญยิ้มขอแสดงความรับผิดชอบและขอโทษต่อน้องนันทพงศ์เช่นกันที่แขวนรูปเฟซน้องครับ